สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สำหรับปี ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้มีดาวใหญ่ย้ายราศีหนึ่งดวงได้แก่ดาวพฤหัส ในวันที่สามสิบเมษายน ย้ายจากราศีเมษภพวินาศเข้าสู่ราศีพฤษภภพตนุกุมลัคนาซึ่งส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาด้านโชคลาภเป็นอย่างมาก อีกทั้งตลอดปีนี้ดาวราหูเจ้าเรือนกัมมะโคจรสถิตภพลาภะ ซึ่งส่งผลดีในด้านการงานเป็นอย่างมาก อีกทั้งดาวมฤตยูดาวใหญ่เจ้าเรือนกัมมะที่กุมลัคนาก็ส่งผลดีด้านการงานเช่นกัน และดาวเสาร์ที่โคจรสถิตภพกัมมะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตร ก็ส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากทำให้ด้านโชคลาภด้านการงานตลอดปีนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากๆส่งผลดีด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่ดีมีความเบิกบานแจ่มใสร่าเริงตลอดทั้งปีอีกทั้งตลอดปีนี้ดาวที่โคจรในจักรราศี ก็มีทิศทางที่ดีที่จะส่งผลดีให้แก่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภ ดาวที่โคจรในจักรราศีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะส่งผลดีผลร้ายอย่างไร เชิญรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภคือดาวพุธ สำหรับช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ช่วงนี้ดาวแห่งการเงินโคจรวิปริตสถานะด้านการเงิน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนอยู่บ้างแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดีเพราะเป็นช่วงที่ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพพันธุภพปุตตะและภพปัตตนิ ช่วงที่ดาวพุธดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพพันธุและภพปุตตะ คือระยะวันที่หนึ่งกันยายนถึงวันที่หกตุลาคม ช่วงนี้รายได้ด้านการเงินและเครดิตด้านการเงินจะดีอย่างมากๆด้านการเงินจะมั่นคงถาวรและมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด และมักมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่เสมอๆญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารจะร่วมมือให้การช่วยเหลือด้านการหาเงินเป็นอย่างดี ช่วงหลังวันที่หกตุลาคมไปจนถึงวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคม ดาวพุธดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพอริอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์เจ้าเรือนอริที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรส่งผลให้ภพอริไม่สามารถให้โทษด้านร้ายได้ทำให้ดาวพุธที่อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์ส่งผลดีด้านการเป็นคู่ธาตุคู่เสน่ห์ทำให้ระยะนี้จึงมักมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่บ่อยครั้งอีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจการเงินจะกลับกลายมาเป็นมิตรทำให้มีโอกาสสร้างรายได้ด้านการเงินดีขึ้นมากกว่าเดิมช่วงที่ดาวพุธดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพปัตตนิช่วงนี้ถ้าได้ร่วมมือกับคู่ครองคนรักช่วยกันทำมาหากินจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีและสร้างรายได้ผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างสูงระยะนี้เครดิตด้านการเงินจะดีอย่างมากๆจะกู้เงินใครมาลงทุนด้านธุรกิจต่างๆก็เป็นไปอย่างสะดวกสบายสรุปด้านการเงินระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงานดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภคือดาวราหูระยะตลอดปีนี้ดาวราหูโคจรสถิตภพลาภะซึ่งส่งผลดีด้านโชคลาภแห่งการงานให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากและจะมีโชคลาภด้านการงานอยู่อย่างเสมอเสมอแต่ด้านการงานก็มักจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดด้านการงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดีสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคมสภาวะด้านการงานยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องธุรกิจด้านการงานทั้งในประเทศและต่างประเทศยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาดสำหรับปีนี้ทั้งปีด้านการงานดีอย่างมากๆครับทั้งธุรกิจด้านการค้าขายทุกชนิดและผู้ประกอบการงานอาชีพต่างๆจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีและมีโชคอยู่เสมอๆปีนี้จะลงทุนทำธุรกิจด้านการงานหรือธุรกิจด้านต่างๆจะประสบผลสำเร็จดังหวังสรุปด้านการงานตลอดช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภคือดาวอังคารสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะนี้ยังไม่มีเกณฑ์ด้านความรักครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะผู้ที่ได้พบหรือมาตีสนิทสนมด้วยส่วนมากมักหวังเงินทองจากเจ้าชะตาทั้งสิ้น หลีกเลี่ยงและระมัดระวังไว้บ้างก็ดีครับ หลังวันที่สิบเก้าตุลาคม ดาวอังคารดาวแห่งคู่ครองความรักยกเข้าสู่ราศีกรกฎ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจช่วงนี้ด้านความรักดูจะจืดจางและห่างเหินกันอยู่บ้างอยู่ในสภาวะที่ทรงตัวและมีแนวโน้มที่จะตกต่ำลงสภาวะด้านคู่ครองความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยจะดีไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ระยะนี้ถ้ารักษาอารมณ์ให้ดีจะสร้างข้อขัดแย้งให้มากนัก และให้อยู่ห่างๆกันไว้บ้างก็จะเป็นการดีครับ สรุปด้านคู่ครองความรักช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยจะดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภ ดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภคือดาวพฤหัส สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สภาวะด้านโชคลาภทั้งในประเทศและต่างประเทศยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องโชคลาภการเงินระยะเดือนกันยายนอาจชะลอตัวลงเพราะดาวอังคารเจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงินดังนั้นช่วงต้นเดือนกันยายนควรระมัดระวังด้านการเงินให้ดีเพราะช่วงนี้จะมีกระแสเงินเข้ามาอยู่เป็นอย่างมากเพราะดาวพุธเจ้าเรือนแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอาจเกิดความสับสนในรายได้ด้านการเงิน ควบคุมเกมให้ดีพิจารณารายรับและรายจ่ายให้รอบคอบก็จะผ่านปัญหานี้ได้อย่างไม่ยากครับ สำหรับด้านโชคลาภหลังเดือนกันยายนเป็นต้นไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคมสภาวะด้านโชคลาภยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง และมักจะมีโอกาสเกิดโชคลาภใหญ่อยู่เสมอๆไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภระยะปลายปีช่วงเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภคือ ทิศประจำตัวคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทิศแห่งการงานคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ฝั่งอ่าวไทย ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศใต้ทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันออกเฉียงใต้แถบจันทบุรี สำหรับการคำนวณหาทิศให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลางแล้วคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวัน เช่นจะออกเดินทางจากบ้านเดินทางไปท่องเที่ยวหรือไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคลซื้อบ้านใหม่เลือกดูหันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกที่นั่งเก้าอี้ในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีพฤษภครับสำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภคือ เลขหกเลขประจำตัวเลขสี่เลขแห่งการเงิน เลขแปดเลขแห่งการงาน เลขห้าเลขแห่งโชคลาภเลขเจ็ดเลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาทำให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวันใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขสิริมงคลเหล่านี้ปะปนไว้บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลขแปดเลขแห่งการงานปักธูปสิบสองดอกบูชาพระพุทธรูปปางป่าเลไล เลขสี่เลขแห่งการเงินปักธูปสิบเจ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาทเลขเจ็ดเลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูปสิบดอกบูชาพระพุทธรูปปางนาคปรก เลขห้าเลขแห่งโชคลาภปักธูปสิบเก้าดอกบูชาพระพุทธรูปปางสมาธิ จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์ครับ จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวัง รอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับ สวัสดีครับ